เอามาแล้วครับ หน้าเพจจับหัวบอลแบบ8รูนะ ปรับระดับได้3ระดับ จับยึดกับหัวบอล2ชั้นนะได้เลย ลูกค้าสั่งให้เราทำนะ ไปใส่ท้ายรถสไลด์ เดี๋ยวเชื่อมแบบนี้ ลูกค้าบอกช่างบี้ดามเสริมให้หน่อย เดี๋ยวเราจะดามให้เลย เราจะดามให้ตามที่คุยกันไว้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะดาม4เลยเปล่า เดี๋ยวใช้เหล็กตัวนี้ดาม เป็นเหล็กเหลี่ยม เป็นเหล็กเหลี่ยมแบบนี้ ตอนแรกว่าจะเอาเหล็กแบนมันจะกว้างเกินไปจะเทอะทะเดี๋ยวเหล็กเหลี่ยมดาม อาจจะดามสองฝั่งด้านล่างด้านบนนะ ลูกค้ากำชับมา บอกจะใช้แค่ช่วงนี้ เสียบเข้าไปในปลอก แบบถอดเก็บได้ ท้ายรถสไลด์นะ ปลายทางประจวบนะ แล้วก็สั่งทรง A อีกตัวหนึ่ง บอกช่างบี้ งบประมาณไม่อั้น ขอให้มันแข็งแรงกว่าเดิม สั่งเหล็กตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่านี่นะ เราเสนอราคาแบบตรงแบบนี้นะ 4,500 ปกติอาจจะเป็นแบบงอ 4,500 ทีนี้ลูกค้าเพิ่มขนาดของเหล็กตัวนี้ ให้ใหญ่กว่านี้ เราก็เลยบอกว่างั้นทรงเนี้ย 4,500 เดี๋ยวเราทำให้ ขอยาวกว่าเดิมประมาณ 20 เซนนะ มันจะไปติดท้ายรถสไลด์ อ้าว เดี๋ยวจัดให้นะ พรุ่งนี้ตามคิวนะ สินค้าตามคิว วันนี้5-6 ตัวช่างบี้นะ ขนาดขายังไม่หายนะ จัดไป5-6 ตัววันนี้ เพราะว่าของอ่ะ บางอย่างมันก็ครบบางอย่างมันก็ขาด ตัวนี้นะเฟสพี่เต้ ขออภัยด้วย ตอนแรกบอกจะส่งวันนี้ ไม่ทันจริงๆทำสีเพิ่งเสร็จเนี่ย พี่เต้นะเฟสพี่เต้รอนิดนึงได้ของแน่นอนสลักใหญ่เป็นสลักหัวบอลแบบนี้ กำชับช่างบี้มาบอกสลักหัวบอลนะ แล้วก็ปลั๊กไฟ ลากงานหนักได้เลยนะ ตัวนี้นัดเข้ามาหน้าร้านพรุ่งนี้ งานด่วน <laughs> บอกเข้าวันเลยพร้อมเสมอ ดูนะ งานด่วน เรียบร้อยแล้วเข้ามาได้เลย ตัวนี้ดีแม็ก2ตัวเลยนะ ถอดหัวได้ใส่หัวบอล2ชั้น เรารับประกันสินค้าว่าตรงเป๊ะนะ ไม่ใช่ตรงเป๋ <laughs> ถ้าตรงเป๋ในตอนเย็นนี่เป๋แน่เมาเบียร์ ดูนะ ดูงานนะ2ตัวเลยดีแม็กหรือเชฟโรเล็กนะใส่ได้ ตรงรุ่นตัวเตี้ยหรือตัวต่ำนะ เราแนบรูปไปให้ดูแล้วใครหลายๆคนเห็นรูปแล้วถูกใจมากช่างบี้ บอกอยากได้ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนได้เลย พร้อมเมื่อไรทักมา ดูนะหน้าแปลนอันนี้หน้าแปลนใส่หัวบอล ลูกค้าที่ติดตามช่างบี้หลายคนนะดูเงียบกริบเลย แล้วแอบไปทำเองอันนี้เราไม่ว่านะ บางลูกค้าบางท่านก็มาอุดหนุนของเราแล้วก็ แอบดูช่างบี้แล้วไปทำตามกันแบบนี้นะอย่างนี้นะเราไม่ว่านะดูเราติดตามเรามีประโยชน์แน่นอน ท่านจะไปทำเองอะได้เนี่ยเหล็กรางน้ำ2 นิ้ว มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เอามาทำเป็นแกนเสียบแบบนี้นะ เป็นแกนเสียบแบบนี้ ไอ้ปอกตัวเนี้ยมันก็มีขายทั่วไปมันไม่ได้มีที่ช่างบี้คนเดียวหรอก มันมีตามท้องตลาดทั่วไปแล้วแต่ว่าเราจะไปหาเจอที่ร้านไหน ร้านไหนมันจะเอามาขายเท่านั้นแหละ บางร้านเขาก็ สั่งได้เนี่ยช่างบี้สั่งมา ร้านที่ช่างบี้ไปซื้อประจำอ่ะ เราสั่งเราตอนแรกเราสั่งในแอปมาแล้วเราไปเอาไปสั่งที่ร้านบอกให้ที่ร้านสั่งให้แบบเนี้ยนะทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ แข็งแรงตัวนี้ก็มีโคตรแข็ง ตัวนี้ก็มีนะ เราแบ่งขายนะ ตัวนี้เป็น2 นิ้ว ขาด2 นิ้วอยู่1 มิล49 มิลนะตัวนี้นะเหลี่ยมมันจะไม่ได้ตัวเนี้ยดูนะโคตรหนาโอ้โหโคตรหนาโคตรหนักอ่ะ อยากได้ทักมาเลยเนี่ยสำเร็จรูปเลย ท่านไม่ต้องไปทำแบบนี้ไม่ต้องไปประกบไม่ต้องไปเชื่อมไม่ต้องไปเจียนะ ตัวนี้นะสำเร็จรูปเลย ใครอยากได้นะแบ่งขาย เมตรหนึ่งประมาณ500ลองทักมาถามกันได้ อาจจะไม่ถึง ตัวใหญ่มีตัวเล็กมีตัวนี้มี เอามีหลายตัวสินค้าเยอะแยะมากมาย <laughs> บอกเลยโอ้โหทำคนเดียวมันทำอย่างกับงานโรงงานทำหลายคนเลยดูดิดูดิดูดิมาลอยอีกแล้วมาแล้วว้าวหลบทะเบียนนะ <laughs> มันทำอย่างกับมันอยู่เป็นโรงงานเลยแต่อยู่คนเดียวจริงๆดูนะ เตรียมมาแล้วเดี๋ยวจัดการให้อาทิตย์หน้าเนี่ยรู้เรื่องแน่มีลูกค้าจองมาแล้ว 2-3 ตัวรอรับสินค้าได้เลยครับ